สวดมนต์ผิดผิดถูกถูกเนี่ยจะบาปไหม ฟังไปทำใจสบายๆ ขอให้มีความสุขนะ คุณโยม เวลาที่เราสวดมนต์เนี่ยมีผิดบ้างถูกบ้างเนี่ยไม่บาปนะ เพราะอะไร เพราะการสวดมนต์คือการกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย สวดไปก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะ เจตนาของเราตอนนั้นเนี่ยจึงเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ เพราะเราไม่ได้ไปว่าร้ายใคร เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร สวดมนต์ไปก็ให้จรดใจนิ่งๆ ไปตามเสียงสวดมนต์นะ แต่เนื่องด้วยบทสวดมนต์ที่เป็นภาษาบาลีเนี่ยที่เราเองอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยชินเนี่ยสวดไปเนี่ยก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้าง ทางที่ดีเนี่ยคือให้เราตั้งใจทรงจำให้ขึ้นใจนะ โดยเริ่มจากบทสวดที่เราสวดเป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นอิติปิโสพาหุง หรือบทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ได้นะ เพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ความบริสุทธิ์ในการกล่าวคำสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย ฝากไว้นะ แค่เราตั้งใจที่จะสวดมนต์เนี่ยบุญกุศลก็เกิดขึ้นในใจของเราแล้วนะ แล้วความสุขความสงบเนี่ยก็จะเกิดขึ้นตามมาในชีวิตของเราเช่นเดียวกัน อย่าลืมหาเวลาไปสวดมนต์กันด้วยนะ ใครชอบสวดมนต์บทไหนกันบ้างเนี่ยอย่าลืมพิมพ์มาบอกกันด้วยนะ ครั้งหน้าหลวงพี่มีธรรมะดีๆอะไรมาแบ่งปัน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ เจริญพร